จริงๆมือถือเราอะสกปรกกว่าที่เราคิด การที่เราไปจับสัมผัสอะไรมาแล้วเนี่ยมันติดมาที่มือแล้ว ถ้าลองเอามือถือเนี่ยเข้าเครื่อง test ดูเนี่ยยังไงก็มีเชื้อโรคอยู่บนนี้ ถ้าเรามีตัวผลิตภัณฑ์สักตัวเนี่ยซึ่งมันสามารถฉีดเช็ดทำความสะอาดได้เนี่ยมันก็น่าจะดีนะ ตัวผลิตภัณฑ์ PIXMA KREEN ของเรานะครับเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพร้อมฆ่าเชื้อโรคจากที่เราอยู่ในอุตสาหกรรมไอทีนะครับมา 20 กว่าปีเนี่ยไลฟ์สไตล์ในการใช้งานของแต่ละคนเนี่ยวิธีการทำความสะอาดหน้าจอก็เช่นเช็ดเสื้อบ้างเช็ดกางเกงบ้างนะครับเราก็มาสังเกตโดยเฉพาะตัวเราเองก็จะเป็นเหมือนกันผมเองไปต่างประเทศมาก็จะเห็นว่าเขาค่อนข้างสนใจในเรื่องของสุขอนามัยต่างประเทศเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ที่เช็ดทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคด้วยงั้นถ้าเกิดในสินค้าไอทีเราเนี่ยมีตัวผลิตภัณฑ์ที่มันฉีดเช็ดทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคได้เนี่ยก็น่าจะดี สูตรต่างๆเนี่ยก็จะมีที่ร่วมมือกับทางสวทช ได้รับความร่วมมือที่ดีจากบริษัทคีนก็เลยได้มาเป็นสูตร PIXMA KREEN เราเป็นผลิตภัณฑ์สารประกอบธรรมชาติ โดยส่วนมากเลยก็จะต้องคิดว่ามันต้องมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะถึงฆ่าเชื้อโรคได้ จริงๆในส่วนของสารฆ่าเชื้อโรคเนี่ยมีอยู่หลากหลายชนิดมากของเราเนี่ยก็จะมีในส่วนของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับ 3% แล้วก็มีในส่วนของที่เป็น surfactant coconut ตัวนี้ซึ่งมาขจัดเรื่องคราบมัน แล้วก็ทำให้ตัวพื้นผิวที่เราทำความสะอาดเนี่ยไม่หยาบกระด้างจนเกินไป สามารถฆ่าได้ทั้งเชื้อราเชื้อไวรัสแล้วก็แบคทีเรีย จะไม่มีสารที่มันไปกัดกร่อนพื้นผิว สามารถฉีดเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวอเนกประสงค์ได้ อะไรที่เป็นเกี่ยวกับพวกโลหะไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียม ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาของใช้ใกล้ตัวเรารีโมทหรือทุกอุปกรณ์ทุกอย่างเราสามารถฉีดเช็ดแล้วก็ทำความสะอาดได้หมดเลย ตัวน้ำยาไม่ว่าจะเททิ้งลงน้ำหรือว่าเทลงบนพื้นดินเนี่ยก็ไม่ทำให้ในส่วนของน้ำหรือว่าดินเนี่ยเสีย แล้วก็จะมีตัว Ecocert ก็คือตัวใบรับรองไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมการทำตลาดของเราในเบื้องต้นเนี่ยเราทำในกลุ่มของสินค้า IT แล้วก็ mobile ตัวผลิตภัณฑ์เราเนื่องจากว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่โดยเฉพาะในเมืองไทยเนี่ยคนยังไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้ทำให้เราต้องทำงานประชาสัมพันธ์หนักเยอะให้คนเชื่อว่าหน้าจอมันสกปรกจริงฆ่าเชื้อโรคได้จริงนะออกบูธในงาน Commart มีการออกบูธในงาน Mobile Expo เพื่อให้ลูกค้าได้ทดลองมาฉีดผลตอบรับก็ค่อนข้างดี หลังจากที่เราอยู่ในกลุ่มสายไอทีฉีดเช็ดหน้าจอมือถืออะไรทุกคนตอนนี้เริ่มรู้จักแล้วเราก็มองว่าในส่วนของตลาดที่เป็นไรเดอร์ส่งอาหาร เราก็จะพัฒนาออกมาเป็นน้ำยาที่สำหรับฉีดหมวกกันน็อกมันสามารถฆ่าเชื้อโรคที่สำคัญคือดับกลิ่นเหม็นอับได้ด้วย น่าจะเป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เราจะนำเสนอสำหรับผู้ใช้งานต่อไปครับคือเชื้อโรคมันอยู่ทั้งในอากาศอยู่บนอุปกรณ์ของใช้ใกล้ตัวเรามองไม่เห็นเลย อย่าละเลยที่จะดูแลความสะอาดของใช้ใกล้ตัวทั้งตัวเราเองแล้วก็คนใกล้ชิด ถ้าหน้าจอสะอาดปราศจากเชื้อโรคทำงานก็ดีแล้วก็เรื่องของสุขภาพก็ดีด้วย อยากฝากไว้ให้ใส่ใจสุขภาพกันครับ